ปั๊มดิฟู2ระบบ2แรง ใช้4แผง550รอบอยู่ที่พัง วัตต์อยู่ 1,300 วัตต์ รอบ 2,970 รอบ 173 โวลต์ กระแส 8 แอมป์
อันนี้อยู่ที่ป่าแดดนะครับ ใช้ปั๊มดิฟฟูขนาด2แรงลงไป15ท่อน บ่อนี้ลงเจาะไปประมาณ130เมตรนะครับตอนนี้ลงท่อไป15ท่อน
60 เมตร
60เมตรนะครับ อันนี้กำลังทดสอบน้ำ ใช้แผง mono half cell 550วัตต์4แผงนะครับ ทดสอบน้ำใสนะครับเดี๋ยวจะดูว่ามีทรายไหม น้ำใสสะอาดเย็น อันนี้เราอยู่พื้นที่ ป่าแดงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นี่พื้นที่ เป็นด้านล่างเป็นลำธารนะครับภูเขามาจากด้าน เทือกเขาเพชรบูรณ์ ด้านติดต่อพิษณุโลกนะครับด้านนี้ นี่คุณนายนี เจ้าของบ่อ ตอนนี้ทดสอบน้ำ
น้ำใสเป่าดีมาก
บ่อดีมากนะครับไม่มีทรายเลย
น่าถูก